สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะแอดมินกับมาบ้านอาดวนนะคะ อาดวนเพิ่นฝันว่า เนื้อ อยู่ทั้งรถเพิ่นนะคะแล้วก็บ้านข้างๆบัดฝันว่า บ้านเพิ่นมีเนื้อนะคะแล้วอาดวนกับฝันว่าบ้านข้างๆก็มีเนื้อกับปลานะคะแอดมินก็สิพาไป สอบถามว่าบ้านเลขที่เพิ่นโตใดแล้วก็ทะเบียนรถคันที่ฝันว่าเนื้อเต็มรถนั่นเป็นทะเบียนอีหยังนะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ ฝันว่าจังใดก็งวดนี่
โอ้ยฝันว่าอั่น ไปเฮือนเพิ่นบัดนี้เฮือนเพิ่นคนหลายหลายแต่ฝันตรงกันกับเจ้าของเฮือนเพิ่นน่ะนี่แหละเฮือนหลังนี้
เฮือนหลังนี้บ่ค่ะ
อันว่า อัน เจ้าคือบ่ขึ้นไปเบิ่งเทิงรถเจ้าแหน่
ค่ะ
รถเจ้าอัน เขาก็มัดเด็กน้อยใส่ถุงปุ๋ยว่าซั่นว่า
เอา
บาดนี่ขึ้นมันเจ้าขึ้นไปรถเจ้าขึ้นไปเบิ่งก่อนนะว่าซั่นอาเลยขึ้นไป
ค่ะ
ไปแล้วไปเทถุงปุ๋ยออก
ค่ะ
ฟังแต่ว่าเนื้อน่ะตกลงมามีแต่แผ่นใหญ่ๆเนื้อน่ะเนื้องัวน่ะ
เนื้ออยู่เทิงเรือนหรืออยู่ใต้ล่าง
อยู่เทิงรถนั่นอยู่เทิงรถ
โอ้อยู่เทิงรถ
แม่นอยู่ถุงปุ๋ยอยู่เทิงรถ บาดนี้ปลาคอกับปลาดุก อย่างละตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆก็จังว่า ตาสะโอน บัดนี้เจ้าของเฮือนเพิ่นก็มาใส่ปันกันฟังยามมื้อเช้าเด้
โอ้มาเว้าสู่กันฟัง
ว้ายข่อยก็ฝันคือกันเมื่อคืนข่อยฝันว่าไปเอาเนื้อเฮือนเจ้าซะ
เอา
เฮือนเจ้านี่ปั่นเนื้อนี่มีแต่จุใหญ่ๆซะ เอาคือฝันตรงกัน
เพิ่นฝันว่ามาเอาเนื้ออยู่เรือนอา
แม่น
บัดนี้อาว่าฝันว่าเนื้ออยู่เรือนเพิ่น
แม่น
เอาก็สิบ่
เนื้ออยู่รถหกล้อ
ออกสองบ้านเลขที่นี่ติซั่น
นี่ว่าอยู่รถหกล้อเด้
โอ้อยู่รถหกล้อ
แม่น
รถหกล้อทะเบียนหยังคะ
รถหกล้ออะรถหกล้ออาเคยมีทะเบียนมีอันเด้อเขาเขียนไว้หั่นนั่นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวสิพาไปส่อง
อันตะ
บ่อันบ้านเลขที่เรือนเพิ่นเด้ออา
มันเพิ่น37
เรือนอาเด้บัดนี้
69ยังวะ
เอ้า69ออกแล้ว
<laughs> ยังว่ามันออกเลยเอ้าตะกี้กูคือบ่ฝันแล้วว่ะ
แต่ว่าออกแล้วก็ออกได้อีก
แต่ว่างวดก่อนก็จะมอไซค์เด้อ3ตัวเลยเด้อ
บ่ค่ะเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งบ้านอานี่หยังคือฝัน
สอง พรสิแกล้งหมดซุคน
อ้าว
<laughs> ตื่นขึ้นมาว่าเปิดกันพักเนาะ
ฝันอ๋อคือฝันดีแท้
เราก็ได้เนื้อเราจุเนื้อเต็มเมือนอยู่เจ้าใหญ่คนไม่ได้ด่วนซะ
บ่อาเอามายายคน
แม่นปั่นคน
เนื้ออยู่ใต้ล่างอยู่ใต้ถุนบ้านหรืออยู่เทิง
แม่นอยู่แต่ล่าง
อ๋ออยู่ใต้ล่างโอ๊ยคันมันฝันงวดว่างหันเนาะ
เนาะโอ้
ออกคักหาย 69 แหม
ยเลขล่าง
แต่ว่าก็บ่แน่มันก็ออกได้อีกเนาะ
แม่น
ที่ว่าก็บ้านเลขที่นี่ออกแล้วเหลือเรือนเพิ่นเนาะ
แม่น
เรือนเพิ่นนี่บ่ค่ะ
อัน บ่เลขออก
เละบ่นี่แหมงวดนี่แหม
เอองวดนี้แหละ
ฝันมื้อสองมื้อนี่บ่
แม่น
อ๋อฝันมื้อสองมื้อนี่
แต่คันฝันอันนี้เขาเจ้าว่ามันชิวเนาะ
ฝันเนื้อกันนี่
ฝันเนื้อกันเพิ่นชิว แต่ว่าถ้าเบิ่งดูวันศีลมื้ออื่น
ถ้าเบิ่งอีกว่าใกล้ๆมื้อหาอาฝันเปลี่ยนโตหนูสิมาถามใหม่เด้อค่ะเด้อ
โอ้ยหัวนอนฝันคักกระโดดเนาะ
อา
ฝันว่าพยาบาลบอกไปเอาเงินเพิ่นบอกไปเอาก็ยังได้เนาะบอกไปเอาก็ยังถือเนาะ
จ้า
อ๋อ
เพิ่นบอกไปเอาเนื้อเรือนเพิ่นแต่ว่าอันรถนี่บ่มี
สีขาว
ค่ะรถสีขาว แต่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านก็สิบ่แม่นเลขบ้านแต่ว่า
แม่นก็สิเลขบ้าน
บ้านเลขบ้านอาออกแล้วเนาะ
อืม
69ก็เหลือแต่บ้านข้างๆที่ว่าฝันเนื้อคือกัน
แม่น
73ก็เหลือแต่73นี่เด้อค่ะเด้อ บ้านอา69แต่ว่า69มันก็ออกได้แล้วมันก็ออกได้อีกเนาะ เลขบางครั้งมันสิออกตัวเก่ามันก็บ่เคยบอกคนเนาะ
แม่น
ออกแล้วมันก็ออกอีก อันนี้อาเพิ่นเว้าปันฟัง เขาเจ้าฝันเกี่ยวเรือนเพิ่นฝันเนื้อกันนะคะบ้านเลขที่เรือนเพิ่น69ที่ว่าอาบัดฝันว่าเรือนเพิ่นเป็นหยังก่อ
นั่นเพิ่นก็มีเนื้อคือกัน
เรือนเพิ่นก็มีเนื้อคือกัน
เนื้อกับปลา
เนื้อกับปลา
ปลาเป็นๆสองตัวปลาดุกกับปลาคอนี่
อ๋อเรือนเพิ่นมีเนื้อกับปลาแต่ว่าบ้านเขาเจ้านั่นเรือนเพิ่นนั่นบ้านเลขที่73นะคะ บ้านสองหลังติดกันฝันคือกันคืนเดียวกันนะคะ
<laughs>
แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่น73 73บ่ทันออก แต่ว่าบ้านเลขที่อานั่นออกแล้ว69หรือหาสิออกอีกก็ได้เดะเนาะ
แม่น
แปลกอยู่นะนอนเรือนไผเรือนมัน
เนาะพันพร้อมกัน
ฝันคืนเดียวกันฝันคือกันซ้ำเนาะ
แต่ยายนี่เพิ่นฝันชิวอยู่เด้
บ่ แต่ว่าเพิ่นฝันแล้วมันก็ ออกแล้วก็บางทีก็ออกได้อีกเนาะหรือมันสิแต้มหนึ่ง
จักแหล้วมันก็สิบ่ออกอยู่ติมันต้องเหลือแหละตัวใดตัวหนึ่งแหละ
ค่ะ69 69หรือสิ68
แม่นอีหลี
ค่ะ เพราะว่า69ออกแล้วอาจจะเป็น68
ถ้าเบิ่งนำยามื้ออื่นอีก
ค่ะจั่งแต่ว่าสิไปถามเพิ่นเนาะ
ป๊าดเข้าหมดซุตัวบ่ได้เราก็เอามากิน
ค่ะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธียามใดเนาะ พ่อใหญ่เลาเว้าหยัง
มาหาขายของ บ่ให้บ่แล้วดอก
ค่ะ
เฮ้ย
เอออาทอผ้าบ้านนี้เพิ่นทอผ้าขายบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
คนเก่งนะมา
เพิ่นเอางานมาให้เราเฮ็ด
บ่แล้วลงทุนเอาแต่กี้ก็ของเพิ่นหมดแล้วบ่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดแล้วก็ขาย
ให้หลามามาว่า
ค่ะ
ทำแล้วคนก็มาเอา
เอาพี่มา
สั่งซื้อ
เอ้ย เอามาพี่จังสิกินมา
อืม
เอาแม่
แม่นเด็กน้อยไปเฮ็ดงานบ่คะ
เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะว่าอยู่ห้วยเม็ก
อ๋อบ่มื้อนี้บ่หยุดหยุดแต่วันอาทิตย์
หยุดแต่วันอาทิตย์ เออมื้ออื่นท่องวันอาทิตย์พอดีพอดีเนาะ
แม่นหนูก็เลยว่าเออโทรวันอาทิตย์ก็สิ
มาเอานี่ห้วย
เพิ่นก็สิเอาลูกให้เนาะ
อยู่ท้องนี่อีน้อยๆนี่อยู่ท้องเพิ่นมาบอกมันเป็นตัวถูกตลอดแล้วจนออก
บ่ตอนอยู่ในท้องแม่เขาน่ะบ่ค่ะ
แม่น
บัดนี้คลอดมานี่บ่ทันถูกแม่นบ่ค่ะ
คลอดมามันถูกลอตเตอรี่สองเทื่อที่ว่า
ค่ะ แต่ว่าเขาเว้าเป็นไป
บ่
บ่ทันเว้าบ่ทันบอกเลขจักเที่ยแม่นบ่ค่ะ
บ่
แล้วจับลอตเตอรี่ให้บ่
จับแต่01ทำใดก็ได้
<laughs> 01บ่ทันออกเที่ยเนาะ
บ่ได้เบิ่งตาดูมีแล้ว
เพิ่นมาขายของนะคะ
เป็นนั่นน่ะใครของเขา
เดี๋ยวแอดมินสิพาไปส่องเบิ่งทะเบียนร
ไปหาเบิ่งดู
ถสีขาวเด้อค่ะเด้อ
ทางหน้าทางหลัง
อาเพิ่นฝันว่าเนื้ออยู่เทิงรถนะคะ แต่ว่าไอ้คนบ้านข้างๆฝันว่าเนื้ออยู่บ้านอานะคะแต่ว่าบ้านอาเลขที่69ออกแล้วที่ว่าอาเพิ่นว่าฝันว่าเลขฝันว่าเนื้ออยู่เทิงรถแอดมินก็สิพามาส่องทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถ8019นะคะ โอ้ยเขียนว่าบนอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยบอไม้ไม้นอหนูบนพี่น้องเอ้ย8019นะคะทะเบียนรถคันนี้ทะเบียน บอใบไม้นอหนู8019กาฬสินธุ์นะคะเพิ่นฝันว่าเนื้ออยู่เทิงรถเต็มรถแต่ว่าคนข้างๆบัดฝันว่าบ้านอาเนี่ยเนื้ออยู่บ้านเพิ่นนะอยู่ใต้ถุนบ้านบ้านเลขที่เพิ่นกะ69นะพี่น้องเนาะ นะคะทะเบียนรถแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อสิแม่นบ่แม่นออกบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้นะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อเป็นแค่สื่อนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เวลาซื้อก็ตัดหน้าตัดหลังบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะบางครั้งก็ออกข้างหน้าบางครั้งก็ออกข้างหลังบางครั้งเลข9กับเลข6ก็ตัวเดียวกันนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ เพิ่นฝันว่าเนื้ออยู่เทิงรถนะคะ แต่ว่าทะเบียนรถบัดเป็น8019แต่ว่าเลขบ้านเพิ่นบัดเป็น69นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขอยู่รถนี่มันมีสองอย่างนะคะอันนี้เลขทะเบียนรถแต่ว่าเลขข้างๆรถก็มีนะคะ เนี่ยข้างๆรถ นะคะอยู่ข้างๆรถก็มีคนเขียนไว้นะคะ อันนี้เลขข้างรถ906นะคะ906 906เป็นเลขข้างๆรถนะคะ แอดมินกับสิพาซองทะเบียนรถอีกครั้งนะคะที่อาเพิ่นฝันว่าเนื้ออยู่เทิงรถนะคะอยู่ รถคันเนี้ยล่ะค่ะทะเบียนรถเป็นบอใบไม้เนาะหนู กาฬสินธุ์นะคะ8019นะคะทะเบียนรถเพิ่นฝันว่าเนื้ออยู่เทิงรถเพิ่นนะคะ แต่ว่าบ้านข้างๆบัดฝันเกี่ยวเฮียนอานะคะเฮียนอากะบ้านเลขที่69ที่ว่าอาเพิ่นกับฝันเกี่ยวบ้านข้างๆว่าเนื้ออยู่ใต้อยู่บ้านเพิ่นทั้งเนื้อทั้งปลานะคะบ้านเลขที่บัตรเกต3นะคะ แอดมินก็สิสรุปเลยนะคะในคลิปนี้ ก็สิมีเลขทะเบียนรถคันนี้นะคะ8019แล้วก็เลขอยู่ข้างรถเพิ่นก็เป็น90906เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ้านเลขที่อานะเป็น69นะคะเด้อ69ออกไปแล้วแต่ว่าบ้านเลขที่ข้างๆที่เพิ่นฝันว่ามีทั้งเนื้อทั้งปลาฝันคืนเดียวกันนะคะ เป็นบ้านเลขที่73นะคะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้ออีกหลายมือกว่าเลขสิออกก็ค่อย มาเปรียบเทียบกันว่าตรงกันบ่ชอบก็คอยจัดคอยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับ มืออื่นเป็นเลขปู่พญานาคนะคะ ปู่พญานาคเพิ่นสิทำพิธีขอโชคขอลาภคือ มืออื่นหรือพรุ่งนี้นะคะคอยมาติดตามนำกันว่าเลขสิตรงกันบ่แอดมินก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ